เฮ ยอนเบียน ต้องเป็นหนังแนวไหนกันแน่ ถึงกล้าใช้เหตุการณ์ลอบสังหารประธานาธิบดีที่เป็นเรื่องจริงมาสร้างเป็นหนัง และนี่คือผลงานการกำกับเรื่องแรกของอีจองแจ ล่า ที่กล้าถ่ายทำและกล้าฉายออกสู่สายตาประชาชนขนาดนี้ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ มันสร้างขึ้นมาในช่วงเวลาที่ยังไม่ถึงปีหลังจากการจากไปของอดีต ประธานาธิบดีชอนดูฮวานของเกาหลีใต้ ผลงานชิ้นเอกที่เกี่ยวกับการปกครองแบบเผด็จการของชอนดูฮวานในสมัยที่เขาดำรงตำแหน่ง จึงถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ เพราะมันได้ถ่ายทอดเหตุการณ์กวางจูที่สะเทือนโลกออกมาอย่างสมจริง ทำให้ประชาชนได้รู้จักประโยค ตีด้วยไม้สามท่อนจนจิตวิญญาณกบฏแตกสลายข้าคือชาวกวางจูครับท่านผู้บังคับบัญชา ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์อันโหดร้าย ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นคือ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รวมเอา3นักแสดงนำชายแถวหน้าของเกาหลี อีจองแจ จองอูซอง ฮวางจองมิน ร่วมแสดงในช่วงเวลาตึงเครียด การช่วงชิงอำนาจระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เมื่อเทียบกับภาพยนตร์เรื่อง เจ้าหน้าที่แห่งนัมซาน เรื่องนี้เข้มข้นและน่าตื่นเต้นกว่า จนหัวใจคุณเต้นรัว ปี 1983 หน่วยรบพิเศษของเกาหลีใต้ ลอบเข้าไปในเกาหลีเหนืออย่างลับๆ ก่อนที่หน่วยปฏิบัติการจะลักลอบขึ้นฝั่งเพื่อเตรียมปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองแห่งชาติเกาหลีใต้ประจำญี่ปุ่น ก็ได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขไม่ระบุตัวตน แจ้งว่าปฏิบัติการลับในคืนนี้ถูกฝ่ายเกาหลีเหนือรู้เห็นแล้ว ต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างประเทศของหน่วยข่าวกรองแห่งชาติเกาหลีใต้ จึงรีบแจ้งให้หัวหน้าฝ่ายภายในประเทศของหน่วยข่าวกรองแห่งชาติเกาหลีใต้คิมจองโดผู้รับผิดชอบปฏิบัติการครั้งนี้ทราบ แต่เมื่อคิมจองโดได้รับข่าว ก็สายเกินไปแล้ว ทุกคนถอยกลับไปทันที หยุด นี่ทางใต้คนทั้งหมดตายหมดแล้ว รอพวกคุณมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ หน่วยปฏิบัติการทั้งหมดของเกาหลีใต้ ถูกกองทัพเกาหลีเหนือที่ซุ่มโจมตีอยู่กวาดล้างจนหมดสิ้น แต่สิ่งที่ทำให้คิมจองโดงุนงงก็คือ ปฏิบัติการลับระดับสูงขนาดนี้ แล้วมันรั่วไหลออกมาจากไหนกันแน่ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์สำคัญแบบนี้ ครั้งล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ในขณะนั้นชน โดฮาน ขณะเยือนกรุงวอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา ได้ถูกชาวเกาหลีจำนวนมากในท้องถิ่นประท้วง เพียงเพราะประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนนี้ที่ขึ้นสู่อำนาจด้วยการรัฐประหาร เพื่อต้องการรักษาอำนาจของตนเอง ใช้มาตรการที่แข็งกร้าวเพื่อจัดการกับประชาชนที่ต่อต้านเขา ในระหว่างนั้นได้ใช้กำลังปราบปรามอย่างโหดเหี้ยม ส่งผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากเสียชีวิตในการปราบปรามครั้งนี้ ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์นองเลือดที่กวางจูที่สร้างความตกตะลึงให้ทั่วโลก ชาวเกาหลีจำนวนไม่น้อยที่อพยพไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกามีความไม่พอใจอย่างมาก ที่หน้าโรงแรมที่ท่านประธานาธิบดีชุนดูวันเข้าพัก ระหว่างการเยือนสหรัฐอเมริกา ได้ทำการชุมนุมประท้วงอย่างพร้อมเพรียงกัน หัวหน้าฝ่ายต่างประเทศของหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติที่เดินทางไปด้วยพรรค พยองโฮเห็นแบบนี้แล้วก็ใจไม่ดีเลยกลัวจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมาที่นี่มันพื้นที่ของฝรั่งนี่นาไม่ใช่ที่ที่พวกเราจะควบคุมได้ท่านรองปาร์ค คุณยังจะยืนงงอยู่ทำไมในฐานะทีมต่างประเทศไม่ควรจะออกไปจัดการกลุ่มผู้ชุมนุมพวกนี้เหรอหรือว่าคุณจะให้ประธานาธิบดีต้องแอบไปล่ะถูกหัวหน้าทีมในประเทศรุ่นเดียวกันคิมจองโดด่าเรื่องไร้ความสามารถพักพยองโฮโมโหดขีด ทั้งคู่เป็นกำลังสำคัญของฝ่ายความมั่นคงไซเบอร์แต่กลับเป็นคู่ปรับที่เกลียดกันเข้าไส้พักพยองโฮที่อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วกลับถูกนักข่าวสาวคังเยาะเย้ยอีก แต่พักพยองโฮไม่สนใจคนตัวเล็กๆแบบนั้นตอนนี้หัวสมองของเขาเต็มไปด้วยแต่เรื่องจะรับมือกับสถานการณ์ที่วุ่นวายตรงนั้นอย่างไรแต่ไม่รู้ว่าขณะนั้นผู้บริหารระดับสูงชั้นบนกำลังนั่งดูเหตุการณ์เบื้องล่างอย่างสบายอารมณ์มองดูฝูงชนเบื้องล่างที่กำลังเบียดเสียดกันบรรยากาศที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนฝ่ายอเมริกาก็บอกความกังวลของเขาออกมาทั้งหมดนี้เป็นเพราะประธานาธิบดีคนปัจจุบันใช้กำลังปราบปรามเหตุการณ์กวางจูเพื่อแย่งชิงอำนาจ กังวลเรื่องนี้แต่ท่านลุงฮันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงภายในกลับตอบด้วยท่าทีที่มั่นใจอย่างที่สุดไม่ต้องกังวลเพื่อให้ประธานาธิบดีชเวดำรงตำแหน่งต่อไปอย่างยาวนานเราจะแก้ไขกฎหมายและจะเปลี่ยนแปลงวิธีการเลือกตั้งวิธีการที่ป่าเถื่อนเช่นนี้ก็ใช้ชื่อว่าสาธารณรัฐเกาหลี นั่นแหละแต่ถึงแม้จะอ้างว่าปกครองโดยประชาชนกลับไม่สนใจเสียงประชาชนถึงกับคิดจะใช้มาตรการเผด็จการจัดการกับประชาชนก็เป็นลางบอกเหตุถึงอนาคตของประธานาธิบดีชเวคนนี้ด้วยขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอย่างสนุกสนานทางฝั่งอเมริกาก็พบความผิดปกติต่อมาเจ้าหน้าที่สหรัฐชั้นล่างเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็วเมื่อทราบข่าวว่ามีคนจะลอบสังหารประธานาธิบดีเกาหลีใต้ปาร์ค พยองโฮจึงสั่งการให้ทุกคนออกปฏิบัติการคุ้มกันทันทีขณะนั้นขบวนรถของประธานาธิบดีเกาหลีใต้กำลังเดินทางกลับจึงตอบสนองอย่างรวดเร็วและหยุดรถมือสังหารที่ซุ่มดูอยู่ชั้นบนเมื่อพบสิ่งผิดปกติจึงตัดสินใจยุติภารกิจและถอนตัวและหัวหน้าทั้งสองของฝ่ายรักษาความปลอดภัยนำกำลังจำนวนมากมาค้นหาฆาตกรแต่กลับได้ยินเพียงเสียงปืนไม่กี่นัด เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชั้นบนตกลงมาทั้งสองฝ่ายล็อกตำแหน่งของฆาตกรทันทีเพื่อแย่งชิงความดีความชอบคิมจองโดถือปืนวิ่งนำหน้าสุดเมื่อเจอกับฆาตกรที่ต่อต้านอย่างดื้อรั้นจางจองโดที่โจมตีจากด้านหลังกลับฆ่าเขาโดยไม่ลังเลเลยแทนที่จะจับเป็นเพื่อสอบสวนในขณะเดียวกันพักพยองโฮที่ไล่ล่ามือสังหารอย่างเอาเป็นเอาตายเช่นกันกลับตกอยู่ในกับดักที่มือสังหารวางไว้พักพยองโฮที่ตกอยู่ในกับดักกลับถูกมือสังหารจับได้อย่างไม่คาดฝันทำให้มือสังหารมีโอกาสหนีรอดแต่เสียงระเบิดก็ดึงดูดทุกคนเมื่อทุกคนมาถึงก็เห็นปาร์คพยองโฮที่ถูกจับตัวไปตอนนั้นปาร์คพยองโฮไม่ได้คิดถึงชีวิตตัวเองเลยแค่ตะโกนบอกว่าต้องจับเป็นห้ามฆ่าแต่คิมจองโดที่วิ่งมาถึงกลับค่อยๆเข้ามาใกล้ไม่ยอมให้มือสังหารมีทางหนีเลยแต่กลับทำให้มือสังหารยิ่งตึงเครียด ไม่คิดว่าสุดท้ายคิมจองโดก็ยิงมือสังหารตาย ทั้งสองนัดโดนศีรษะมือสังหาร เห็นได้ชัดว่าคิมจองโดไม่คิดจะปล่อยให้มีผู้รอดชีวิต พักพยองโฮกใจกับการกระทำนี้มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉิน ก็ไม่ควรเป็นอย่างนั้นสำหรับหัวหน้าหน่วยข่าวกรองผู้ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน ควรแสดงปฏิกิริยาออกมา เพราะเหตุนี้พักพยองโฮจึงโมโหเข้าไปถามคิมจองโดว่าหมายความว่าอย่างไร งั้นนายก็ไม่ควรเป็นตัวประกัน คิมจองโดโกรธและหวาดกลัวคำพูดของพักพยองโฮทำให้พักพยองโฮที่เพิ่งรอดพ้นจากอันตรายรู้สึกอับอายและโกรธแค้น และนี่ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแย่ลงและตึงเครียดมากขึ้น แต่การลอบสังหารประธานาธิบดีครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมาก ทั้งแผนกความมั่นคงแห่งชาติก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มจากตรงไหน เพื่อที่จะรายงานให้ทำเนียบประธานาธิบดีอย่างรวดเร็ว ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติอย่างท่านฮัน จึงรีบหาแพะรับบาปและกล่าวหาบุคคลนั้นว่าเป็นตงหลิน เพราะตงหลิน นี่เป็นองค์กรสายลับลับๆของเกาหลีเหนือที่แผนกความมั่นคงแห่งชาติสืบสวนอยู่ แต่พวกเขารู้ข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรลึกลับนี้น้อยมาก ภายใต้ความเดือดดาลของทำเนียบประธานาธิบดี พวกเขาจึงใช้ศาสตราจารย์หนีภัยจากเกาหลีเหนือ ด้วยวิธีการทรมานอย่างหนัก บังคับให้สารภาพจนกลายเป็นสายลับเกาหลีเหนือที่แฝงตัวอยู่ในเกาหลีใต้มาหลายปี และรับผิดชอบต่อความผิดทั้งหมด แต่หัวหน้าทั้งสองของฝ่ายความมั่นคงรู้ดี การทำแบบนี้ก็เพื่อเอาใจผู้บริหารชั่วคราวเท่านั้น ไม่ใช่ทางออกระยะยาว ศัตรูตัวจริงของพวกเขา ตงหลิน ยังคงซ่อนตัวอยู่ในเกาหลีใต้ แต่ภายในฝ่ายความมั่นคงเองก็เพราะหัวหน้าทั้งสองคนนี้ทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดอย่างมาก เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือภายใน หัวหน้าฮันหวังว่าทั้งสองจะเห็นแก่ภาพรวม ผลลัพธ์ก็ปรากฏอย่างรวดเร็ว คิมจองโดที่มักจะเย็นชา เชิญเขามาร่วมงานเลี้ยงที่บ้าน หวังว่าเขาจะได้พูดคุยกับตัวเองอย่างจริงจัง แต่เมื่อถึงโต๊ะอาหาร ทั้งสองคนก็พูดคุยกันอย่างเขินอายตลอดเวลา จนกระทั่งภรรยาของคิมจองโดพูดขึ้นมาประโยคหนึ่ง จึงทำให้บทสนทนาที่ทั้งสองอึดอัดนั้นคลี่คลายออกไป ได้ยินเขาพูดว่าพวกคุณสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมานาน 2027 9 สิ่งที่ปาร์คพยองโฮไม่คาดคิดก็คือ คิมจองโดจะแสดงออกแบบนั้นต่อหน้าภรรยาของเขา ดังนั้นปาร์คพยองโฮจึงบอกเหตุผลที่ทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน ที่รักเข้าไปข้างในก่อนเถอะ ฉันกับรองประธานปาร์คยังมีเรื่องต้องคุยกันอยู่ หลังจากเกิดเหตุการณ์ลอบสังหารอดีตประธานาธิบดี เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ถูกจับกุมและสอบสวนทั้งหมด เจ้าหน้าที่สอบสวนที่รับผิดชอบการสอบสวนฉันในตอนนั้น ก็คือรองประธานคิมนี่เอง ประมาณ10 กว่าวันเราก็อยู่ด้วยกันตลอด ตอนนั้นสมองฉันมันเหมือนขาดช่วงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยจนถึงตอนนี้ รองประธานตอนนั้นฉัน ตอนที่ทั้งสองคนได้พบกันครั้งแรก ทั้งสองฝ่ายจึงเป็นศัตรูกัน นับจากนั้นมา ปาร์คพยองโฮจึงได้ปลูกเมล็ดแห่งความแค้นลงไป จึงไม่น่าแปลกใจที่ทั้งสองคนมักจะทำอะไรไม่ลงรอยกัน และระหว่างทางกลับบ้านหลังทานอาหารเสร็จ เขาก็ได้รับโทรศัพท์ลึกลับสายหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือ ที่กำลังวางแผนจะหนีไปเกาหลีใต้ และได้ติดต่อเขามา เมื่อทราบว่าเจ้าหน้าที่คนสำคัญผู้นั้น จะเดินทางเยือนญี่ปุ่นกับคณะทูตจากราชวงศ์โชซอนในไม่ช้า ทันทีที่ทราบปาร์คพยองโฮจึงรีบนำคนไปญี่ปุ่น แต่กลับปรากฏว่าเมื่อไปถึงญี่ปุ่นแล้ว สิ่งแรกที่ได้รับคือข่าวกรองที่เจ้าหน้าที่คนสำคัญผู้นั้นให้มา ฝ่ายข่าวกรองของพวกท่านมีสายลับของราชวงศ์โชซอนอยู่ การเปิดเผยตัวตนไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของข้าได้ เมื่อได้พบกันแล้วข้าจะบอกพวกท่านเอง หลังจากได้ยินเช่นนั้น แต่ป้าพยองโฮกลับดูไม่เชื่อ เขาคิดว่าอีกฝ่ายกำลังโอ้อวด และบอกอีกฝ่ายว่า ทางนี้จับตัวตงหลิน ตัวจริงได้แล้ว ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ถ้ายังไม่เชื่อตัวเองจริงๆ ก็ยกเลิกภารกิจนี้ไปเลย แต่ฝ่ายนั้นก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี และพูดตรงๆว่าตงหลินยังมีชีวิตอยู่ และเปิดเผยแผนปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษเกาหลีใต้ในคืนนี้ และการรั่วไหลของแผนนี้ ก็มาจากตงหลินนี่เอง พักพยงฮีตกตะลึงกับเรื่องนี้มาก จึงรีบสั่งให้ลูกน้องติดต่อกลุ่มในประเทศทันที ให้พวกเขาเพิกถอนภารกิจของหน่วยรบพิเศษ แต่สุดท้ายก็พลาดจังหวะที่ดีที่สุดไปทำให้หน่วยปฏิบัติการลับถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นติดต่อกัน พวกเขาจึงยืนยันได้ว่าภายในองค์กรนั้นมีสายลับของตงหลินซ่อนตัวอยู่จริง ด้วยเหตุนี้พักพยงฮงตัดสินใจให้ทีมของเขาปฏิบัติภารกิจอย่างลับๆ เพื่อไปรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากเกาหลีเหนือที่ไม่ยอมเปิดเผยชื่อ จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องพบกัน จึงได้รู้จักคำบอกเล่าเกี่ยวกับการแต่งกายของอีกฝ่าย เจ้าหน้าที่คนนั้นที่ต้องการหนีออกจากเกาหลีเหนือ กลับกลายเป็นหัวหน้าแผนกผู้สำคัญในวงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ แต่ที่แปลกก็คือ หัวหน้าแผนกไม่ได้หลบหนีตามแผนที่วางไว้ แต่กลับวิ่งเข้าไปในโรงแรมอย่างฉับพลัน ขณะนั้นพักพยองโฮก็เปลี่ยนแผนทันที สั่งให้ไปรับครอบครัวของหัวหน้าแผนกก่อน แต่เรื่องนี้ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ตอนนี้ทีมงานที่งงเป็นไก่ตาแตกก็เพิ่งจะรู้ตัวว่า หัวหน้าทีมกับรองผู้อำนวยการตกลงกันลับๆ แต่สำหรับฝ่ายเกาหลี ความปลอดภัยของรองผู้อำนวยการสำคัญกว่าครอบครัวเขา เพราะความโลภและใจร้อนของหัวหน้าแผนกอย่าง จึงข้ามคำสั่งของป้าพยองโฮไป ตัดสินใจเองโดยพลการที่จะไปรับรองผู้อำนวยการก่อน หัวหน้าแผนกอย่างคุณทำอะไรเนี่ย ฟังให้ดี ตามคำสั่งของรัฐมนตรีดำเนินการตามแผนเดิม ที่จริงก่อนปฏิบัติการ รัฐมนตรีฮันได้มอบอำนาจในการตัดสินใจให้กับหัวหน้าอย่างแล้ว ด้วยการหนุนหลังจากผู้บังคับบัญชาชั้นสูง ยิ่งทำให้เขามั่นใจมากขึ้น ที่จะรับตัวผู้อำนวยการสำนักทะเบียนก่อน จุดประสงค์ไม่ใช่แค่รับตัวผู้อำนวยการสำนักทะเบียน แต่ที่สำคัญคือต้องได้ข้อมูลจากสายลับ ตงหลิน และพฤติกรรมที่ละเลยคำสั่งผู้บังคับบัญชาแบบนี้ทำให้ป้าพยองโฮโกรธจัด แต่สถานการณ์ตอนนี้คับขัน จึงต้องแยกย้ายกันไป หลังจากที่ผู้อำนวยการเปียวเห็นครอบครัวขึ้นรถอย่างปลอดภัยแล้ว ก็จะขึ้นรถของหัวหน้ายาง แต่หัวหน้ายางกลับไม่ยอมเปิดประตู ขอให้ผู้อำนวยการเปียวบอกข้อมูลเกี่ยวกับตงหลิน ก่อน เห็นว่าหัวหน้าหยางยืนกราน จะต้องให้เขาบอกข่าวกรองก่อนถึงจะยอมเปิดประตู ด้วยความจำใจผู้อำนวยการเปี้ยวจึง บอกข่าวเกี่ยวกับตงหลินออกมา 15 ตุลาคม 2525 โอซาก้า 11 พฤษภาคม 2526 โตเกียว รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนสำคัญของพรรคแรงงาน คนที่ 35 ลี่หยง ได้พบประตงหลินลับๆ ไปตรวจสอบบันทึกการเข้าออกประเทศญี่ปุ่น ของเจ้าหน้าที่สำคัญพวกคุณดู พวกเรารู้ความลับสูงสุดทั้งหมดจากเขาเขาก็คือตงหลิน แต่ขณะที่เขายังพูดไม่จบ กลุ่มสายลับจากไปเชาที่ตามมาด้านหลัง ก็พบว่าผู้อำนวยการเปี่ยวมีเจตนาจะทรยศ จนกระทั่งผู้อำนวยการเปี่ยวขึ้นรถคันแปลกหน้าอย่างรวดเร็ว สายลับไปเชาที่อยู่ด้านหลังจึงรีบวิ่งตามทันที และต้องการให้รถพังและคนตาย สาเหตุโดยตรงก็คือ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนนั้นเป็นบุคคลสำคัญในโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ ถ้าปล่อยให้เขาหนีไปเกาหลีใต้ได้ นั่นเท่ากับการเปิดเผยความลับทางนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ ให้กับเกาหลีใต้ ดังนั้นสายลับเกาหลีเหนือจึงยอมให้เขาตาย ดีกว่าปล่อยให้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนนั้นไปตกอยู่ในมือศัตรู หลังจากการไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตาย สายลับก็สามารถลากท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนนั้นลงจากรถได้สำเร็จ ผู้อำนวยการแผนกที่พยายามหนีอีกครั้ง ถูกยิงเสียชีวิตทันทีกลางถนนที่ญี่ปุ่นไม่เพียงเท่านั้น หัวหน้าแผนกยางที่ได้รับข้อมูลบางส่วน พวกเขาก็ไม่สามารถปล่อยไปได้ง่ายๆ เพราะเรื่องลับบางอย่างถ้าเกาหลีใต้รู้ ก็จะนำมาซึ่งผลร้ายแรงต่อเกาหลีเหนือ